อาริตอะ Rouie เกมที่แล้วก็เห็นมาแล้วนะครับ จากฝั่งของคู่แรกนั่นเอง
ครับผม เกมคู่ที่2ครับเกมแรกตรงนี้ครับ
ครับ
ที่จะต้องมาเจอกันครับจอมมี่ทางฝั่งสีฟ้าและสีแดงเป็น The World ครับ KOG
ครับผมใครที่ไล่เก็บ skin ของ 12 ราศีอยู่นะอย่าลืมเก็บให้ครบนะครับ
ขออภัย The World อยู่ฝั่งสีฟ้านะครับขออภัยผู้ผิดเมื่อกี้
ใช่
จะเจอกันก่อนครับ ทักทายกันไปแต่ว่า The World เสียเลือดเยอะกว่านะเหมือน
มันไม่ไหว
โอ้ยแต่ก็ได้เสียเหมือนกัน
เนี่ย
โอ้โหจังหวะโดนนี่เจ็บหนักเหมือนกันครับ
คือ แรงมากใช่ครับ
แต่ว่า The World เองอยู่ดันสูงกว่านะเพราะฉะนั้น ได้คุมในเรื่องของ Regenerate ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีปัญหาแน่นอนคือไม่ได้มี
ครับ
skill ผลักออกนะครับจากวง warp แน่ๆฮะ
หยิบตีมี่มาเจอตรงนี้ก็ต้องดูว่าออกของ damage เวมาพุทธิพุทธเนี่ยจะถึงเมื่อไหร่ครับเพราะว่าตัวของจอมมี่ Rouie เนี่ยมันเล่นระยะไกลอยู่แล้วนะ
โอ้ชิ้นแรกบิวมาไม่เหมือนกันด้วยนะครับทางด้าน The World นี่มาเป็นรองเท้าก่อนแล้วเหมือนจะขึ้น
ครับ
ไม่ขึ้นด้วยครับไม่ขึ้นของ support ครับเพราะว่ายังไงไม่นับเวลาอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้นับเวลา10
ไม่มี
นาทีแล้วก็นับว่าใครเงินเยอะที่สุดนะ
ถูกครับ
ไม่ได้เน้นว่าต้อง boost การเงินครับเน้นเป็น damage ใส่ครับในทางกลับกันจอมมี่เอง เน้น boost การเงินครับเพื่อหา item ครับ
วิธีชนะนี่ก็มีแค่2วิธีเท่านั้นอย่างที่เราแจ้งไปนะครับ First Blood กับจบเกมตามปกตินะ แล้วที่ทุกท่านเห็นนี่คือภาพที่เป็นจอของนักแข่งเลยเท่ากับว่าจะได้เห็นทั้งการเคลื่อนไหวการกด
ครับผม
skill อะไรต่างๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ
แล้ว spell สองคนก็เอามาไม่เหมือนกันครับคือ The World นี่กะมาฆ่าแหละไม่กะมาคุย execute ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะบิวเป็น เนี่ยของเวทแบบเต็มๆครับส่วนทางกับการจอมมี่นี่ขึ้นชิ้นแรกมาเป็น Earth Gem นะครับ คือกะว่ามา sustain ซึ่งก็ต่างจากคู่ที่แล้วที่คนหนึ่งออกมาเป็นของเวท
ครับ
อีกคนหนึ่งออกมาเป็น damage นะฮะเป็นของ sup สีแดงเรียกว่าครบถ้วนกระบวนท่าไปแล้วสำหรับ Rouie โอ้
กระแทกไปตรงนี้ครับพี่หม่อมใส่จอมมี่ไปนิดนึงแล้วยังเล่นลึกเลยครับทางด้านของ The World คือตัวเองมีบิ้งกับโบด้วยก็เลยไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเท่าไหร่ครับ จอมมี่นะเวลาเรา warp กลับตรงนี้กลับไปเคลียร์กันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเซตใหม่ที่หลังฮะ
ของ support ทั้งคู่ขึ้นมาเป็น Eradicate ทั้งคู่นะครับเอา
ครับ
damage นะแล้วก็ slow นะครับ จังหวะที่กดใช้นั่นแหละครับเพราะอย่าลืมว่า Eradicate เป็น True Damage นะครับ
เล่นต่อตรงนี้ครับ
โอ้ยแรงแรงเริ่มแรงเริ่มแรงกด skill หัวร้อนกด rage ใส่
โอ้ โอ้
ไล่ตบไล่ตี
ผมกลัวแทน The World เนี่ยแรงนะฮะ ตัว Holy Light อะไรต่างๆนะครับรวมถึงดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเวลาตีแล้วมันเร็วด้วยนะตัวของ Rouie ครับ
ครับผมเมื่อกี้กดใช้ skill หัวร้อนนะฮะ
เอารอมาเอารอมา
นะครับ
ออกมาเป็นทางหน้าของไอเทมเป็น Earth Gem นะทางหน้าของ The World ครับ ซินดิเคตเหมือนกันนะ
ขยับมาตรงนี้ครับตบ
อุ้ยแรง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 
แต่คือเหมือนเบอร์มาเป็นแบบชุดๆมากกว่านะครับในทางกลับกันนี่จอมมี่ได้เรื่องของระยะด้วยครับแล้วก็จังหวะนี่ฮะยิงไคไปเรื่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวทำอะไรไม่ได้ครับจังหวะกลับบ้าน แต่ยืนมองฮะ
อย่างนี้มันไม่รู้จะฆ่ากันยังไงครับคือถ้าเกิดจะสังหารเดอะเวิลด์ก็มีบิ้งกับโบถ้าเกิดจะสังหารทางฝั่งนู้นก็มีวอยพอทัลพากลับครับ
ใช่ครับ นี่พยายามยืนรอเนี่ยครับ regen ขึ้นมา เก็บไปครับได้คุม regen ก็จริงครับ แล้วจังหวะเคลียร์ wave ด้วยครับที่ดูเหมือนจะดีกว่าตรงที่พุทธิพุทธค่อนข้างแรงครับ
ฝั่งน้ำเงินนะโลกาสิทธิ์อินซีดำนะครับเดอะเวิลด์ ส่วนฝั่งนี้เป็นจอมมี่ <laughs> ไม่รู้คิดฉายาอะไรไม่ออก
ครับ
เป็นทางหน้าของพัทลุงนิสิตกระต่ายข้างนะฮะ
แม่
ชกไปหลายหมัดเหมือนกันนะจอมมี่ตรงนี้
ครับผม ยังไม่มีใครเรียกว่าได้แตะป้อมนะ
ครับ
ครับในเกมนี้นะครับ
The World ก็
ยังป้วนเปี้ยนกันอยู่ตรงกลางซะมากกว่านะครับแต่ก็เน้นไปทางการเคลียร์
ชุดๆนะฮะ
wave ด้วยครับ ตรงนี้ครับแล้วเริ่มจะเจ็บครับนี่ฮะเปิด raid มาอีกแล้วครับ คูดาวกลับมา execute ยังไม่ได้ใช้ครับจะผลักออกไปโฮลิไลท์ตรงนี้ดึงไม่โดนครับเชนแลนด์
กลับด้วยวอลพอทัลแล้วใครที่ดูแล้วสะใจว่าเขา damage กระจกกระแจ๊กอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ไว้ว่าเป็นเพราะพวกคุณนะไอคนที่ดูแล้วสะใจ
<laughs>
<laughs> ไป
นี่ฮะ
ทำอะไรให้เขาเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเริ่มจะเคลียร์ไวมากขึ้นเลยครับเพราะว่า ได้มาเป็น Boomstick แล้วนะครับในจังหวะที่เคลียร์
ครับ
wave ตรงนี้ครับในทางกลับกันชิ้นแรกของจอมมี่ครับ พับในทารอนนะ
ครับ เน้นตีไวเพิ่มขึ้นเลยครับเป็นตัวที่มี attack speed ที่ดีอยู่แล้วครับกับการนั้นฝั่งเดอะเวิลด์เนี่ยคือด้วยความที่ damage มันเป็นชุดๆนะ Boomstick นี่เหมาะที่สุดแล้วฮะหมัดชุดตรงนี้
นี่ฮะ ซัดไปหนึ่งทีครับตรงนี้ครับเหมือนหมัดฮุกกับหมัดแยบครับ
โอ้ยเปิดด้วยกลับมาด้วย
แล้วเสือกราวครับมีกลับมาแน่นอนครับเดอะเวิลด์เล่นต่อหรือเปล่าครับ
มาแล้วฮะ
กลับต้องกลับไป regen เลยฮะ
แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างชัดนะไม่ว่าจะเป็น Void Portal หรือ Sacred Ground เนี่ยคือเปิดฝั่งตรงข้ามรู้แน่นอนว่าเขาจะกลับหรือว่าเขาจะมานะครับเลือกที่จะถอยเข้าได้ไม่รู้ว่าฝั่งเดอะเวิลด์จะเล็งไปในการทำลายสิ่งก่อสร้างบ้างหรือเปล่าเพราะเอา skill หัวร้อนมาด้วยนะครับ
โอ้ คือ โฟกัสต่างกันมากนะผมว่าเดอะเวิลด์นี่อยากได้ First Blood แน่ๆนะครับส่วนทางฝั่งจอมมี่นี่อยากได้สิ่งก่อสร้างแน่ๆ
ครับจอมมี่ ขออภัยเป็นจอมมี่นะครับ
ตรงนี้นะ
ตัวรูอี้ที่เอารอมาอันนั้นเนี่ย
เนี่ยเริ่มตีบ้านเลยครับเริ่มเคาะบ้านเลยครับ เดอะเวิลด์เองนี่โอ้ถ้าหวังว่าจะ เชนนั้นพุทธิพุทธในชุดเดียวนี่ก็น่าจะฆ่ายากอยู่ดีนะครับ
แล้วคือถ้าไม่โผล่ใน map เขารู้อยู่แล้วครับว่าจะโผล่มาพุ่มตรงนี้อุ้ยแต่แรงแรงแรงอยู่เหมือนกันนะพี่หมอ
ใช่ครับ นี่ฮะ ใช่ครับคือแรงนะแรงจริงครับแต่ว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ชุดที่2มาตรงนี้ครับ นั่นแหละฮะคือตราบใดที่ยังมี Void Portal อยู่เนี่ย มันจะ burst ไม่ทันนี่เลยครับ
ใช่ครับจังดีอีกนิดนึงตรงที่ The World แกเอา Execute มาถ้าเกิดเอาสักชุดหนึ่งสตาร์สักชุดหนึ่งอาจจะจบได้น
รอี่ดู
ขนาดแบบพวกเขาไม่รู้ว่าใครหยิบอะไรมานะ
รอดูนะครับแล้วคือบิวนี่เต็มที่เลยครับ
อันนี้คือกะตีป้อมแล้ว
คีปเข้าบ้านครับตรงนี้เปิด high speed ไปแล้วครับออกไปก่อนนะ
กลับมาไหมกลับมาไหม come back to me man come back to me โบไม่กลับครั่บ
นาจะไม่ได้กลับ เพราะกลับแล้วน่าจะไม่ได้ออก
ใช่ ถ้ามาเดอะเวิลด์กันน่าจะรอพุทธิพูใส่อยู่แล้วครับในจังหวะนั้น นี่ฮะ
ตัวเองลังเลอยู่นะครับว่าจะขึ้นไป Devil Secret ดีหรือว่าจะเป็น Staff No
แล้วเราได้เห็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นนะก็คือ damage ป้อมกับ damage creep เนี่ยวิ่งตามตัวของจอมมี่กลับบ้านไปด้วยนะครับเมื่อสักครู่ต่อไวบอท
เคลียร์ไวมากแล้วนะครับตอนนี้สำหรับทิมมี่แต่นั่นแหละครับ
เลเวล15กันทั้งคู่เลยครับพี่หม่อมค่อยๆออกครับทางหน้าของเดอะเวิลด์ก็เน้นไปที่ทางหน้าของ item เวทมนต์จริงๆเลยครับเพราะว่าตัวของตีมี่ถ้าออก pure จริงๆมันก็ถือว่าแรงอยู่ครับ
ไปเลยครับมาตรงนี้จังหวะแรกกันครับแต่ว่าเปิด Void Portal มาน่าจะ burst ไม่ตายเลยครับ
สักทีไหม มันยังไม่กดนะเดอะเวิลด์สกิลเพราะไงกดกันไปมันก็ไม่ตายครับ
ครึ่ง ใช่ครับครึ่งหลอดครับไม่ชัวร์ครับคือกะว่าเอาทีเดียวให้รู้เรื่องไปเลยครับ แล้วนี่ครับตรงนี้ก็สอยไปเรื่อยนะครับตรงนี้ ตีฟรีอีสปอร์ตครับ
ครึ่งหลอดแล้วนะ ป้อมแรกนี่ครึ่งหลอดแล้ว
จังหวะ ใช่ครับกลับเข้ามาตรงนี้ จะรอแต่อย่าลืมว่ายังไงก็ต้อง2ป้อมอยู่ดีนะครับไม่ใช่แค่ชนะแค่ป้อมแรกแตกแล้วจบเกมนะครับต้องถึงฐานใหญ่นะครับโดยกติกาแล้วนะครับนอกนั้นก็จะเป็นการของการ
ครับ
first blood นั่นเองนะครับ เราเองกะว่าจะจบไวครับตรงนี้ขึ้นมา Real Blessing ครับอีกอันหนึ่งครับเอามาดูดเลือดด้วยแหละในเมื่อเคลียร์ไวแล้วครับตอนนี้ยังรีบ
ครับ
speed รีบปั่นอยู่ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าใกล้แล้วนะ damage จอมมี่ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ที่จะตี tower ได้ส่วนเดอะเวิลด์ก็ใกล้ที่จะปิดได้เหมือนกันนะ
ไม่ให้ครับขวางทางมาหนึ่งทีแต่จะไม่ยังเป็นคนที่ได้ตรงนั้นอยู่นะครับสำหรับ Regeneration ครับ หลักยืนวัดกันตรงนี้ครับเปิดมาหนึ่งทีโอลิไลท์ไปครับปาดเข้าไป
สู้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  จะมาต่อจะมาต่อ
เปิดเซคัตกาวครับทางฝั่งเดอะเวิลด์เองเมื่อกี้ Real Blessing เด้งแล้วครับ
ดูดเลือดขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว
หาที่ดูดเลือดครับ ป้าบขึ้นมานี่ไงล่ะขึ้นเป็นข้อ
โอ้โห
นึกว่ากดวอลสลอเทอร์
แล้วผู้ที่พูดชุดเดียวเกียร์ทั้งชุดท่านผู้ชม
โอ้โห
นี่คือตีมี่นะ
นั่นแหละฮะ
ตลกนะ ฝั่งของทางด้าน Rouie จอมมี่ก็เน้นตีไวรัวๆอย่างเดียวเลยครับคือ DPS มันก็เป็นส่วนที่ช่วยในการเสริม
นี่ครับ หล บเลี่ยง
damage เหมือนกัน
หลบเลี่ยงตีบ้านหลบเลี่ยงตีบ้าน ยังมีเกราะอยู่นะครับเจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้คือเหมือนจอมมี่กำลังพยายามจุดเทียนกลางสายฝนเลยนะคืออาจจะรู้แหละว่ามันนานมันอะไรแต่สุดท้ายเอามือบังไปเรื่อยมันก็ติดแล้วครับ
ครับผม
ตี tower อยู่
แต่ถ้าเราอดทนนะครับยืนกลางร่มแล้วจุดเทียนเนี่ยเราก็จะติดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ ถูกเนี่ยจอมมี่กำลังทำร่มอยู่เลยฮะตอนนี้คาบร่มมารอจุดเทียนตีป้อมไม่แตกครับ
เปลี่ยนเลยครับ
ฝากขายนะเดอะเวิร์
ไม่เอาเลยครับแต่ว่า ดูเลือดก่อน
<laughs> จังหวะซื้อข้าวของนี่ถ้าที่เราเห็นคือมือเขาไวมากแล้วนะโอ้แล้วฝั่งนู้นออกจากนั้นดาบสายฟ้ามาด้วยบริดเบรดครับคือ
เคลียร์ creep เคลียร์ creep attack speed ไปเรียบร้อยหนึ่งทางป้อม
DPS อย่างเดียวฮะ
creep ใหญ่แล้ว
โอ้ยแต่ขานี้ก็ระเบิดเหมือนกันคือตัวของจอมมี่ก็เป็นเอาบ็อกเซอร์เลยครับชกวงนอกไปเรื่อยๆส่วนเดอะเวิร์ก็เป็นแบบ Inbox เลยครับคือเข้าไปต่อยเป็นชุดๆข้างในเอาให้น็อกให้ได้ครับ
คือส่งข้อความหาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นทางด้านของเป็น fighter
อ๋อบอก inbox
inbox ก็คือแบบ
แหม IB ค่ะแต่ตรงนี้เขาตัดกันก่อนเลยฮะ
<laughs> เดี๋ยวโบจะลวก
พอหรือเปล่าครับจอมมี่ทางด้านเดอะเวิลด์นี่พยายามจะแลกนะครับแล้วกดชุบมาไม่ยอมไม่เอาไม่เอาไม่ชุบไม่ชุบโอ้ยไล่ด้วยแล้วตบไล่ตีด้านหลังมาตรงนี้ครับแล้ววิ่งไล่มาพยายามจะ
โอ้ยแต่จะหมดนะจะหมดนะ โดนฮะ เปี้ยง
stun ดักจังหวะไว้แต่ไม่ไหวอยู่ดีครับจอมมี่ DPS เยอะกว่าและเก็บ first blood ไปในเกมแรกครับ
จังหวะที่พยายามจะแลกพยายามจะเล่นเลยครับตัวของทางด้าน
หยิบอลิสที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดหมายถึงว่าเอาชนะยากที่สุดใน5ตัวนี้มาในเกมอาจจะเป็นแผนของจอมมี่ที่อ่านไว้ก่อนก็ได้นะ
ใช่
จะเล่นแบบไหนเพราะว่า2ตัวที่มีปัญหาเหมือนกันคือ การเคลียร์ wave ครับ
ครับคือผมว่าพวกเขาทั้งสองคนรู้แหละฮะว่า5ตัวที่ยื่นไปเนี่ยมันพอจะจับคู่กับอะไรได้บ้างถ้าเกิดเล่นอารามมาแล้วตัวเองหยิบเทนหยิบซิปอะไรมาอย่างเงี้ยมันแทบจะตีไม่เข้าเลยครับรวมถึงจะโดนดูดเลือดฟรีๆด้วย
ยังเหมือนเดิมนะ
อลิสน่าจะเป็นภาษีที่ดีกว่า
เนี่ยจังหวะไคครับ The World นี่โฟกัสไปที่ creep นะครับในทางกับการจอมมี่โฟกัสไปที่การตอดคนก่อนครับ
ชัดเจนมากครับตัวของจอมมี่นักมวยวงนอกครับ The World ก็คลุกวงในอย่างเดียวอารามตรงนี้ก็เป็นตัวที่ damage เป็นชุดๆเหมือนกันครับ skin สวยด้วยฮะอารามตรงนี้
นี่ครับปัญหาคือเรื่องของการเคลียร์ wave ทั้งคู่ครับตรงนี้ แต่ว่า The World พยายามจะโฟกัสก่อนครับ
The World ตรงนี้เข้าไปเล่นลึกครับตัวเอง sustain เลือดคือมันได้อยู่แล้วตัวของอารามแล้ว เลือกมาเป็นทางด้านของคิวเกรฟครับตรงนี้
ที่เดอะเกรฟเนาะ
The World
เหมือนเดิมนะครับสำหรับบิวชิ้นแรก The World ขึ้นเป็นรองเท้าก่อนทางด้านจอมมี่ขึ้นมาเป็นของ sup ก่อนนะครับแล้วก็ spell เองก็หยิบมาเหมือนเกมที่แล้วเลย Execute กับทางด้านของเรสนั่นเองนะครับ
เลเวล4นะฮะ The World ออกจากเลเวล4 ก่อนด้วยกัดคอ
ไปครับจับก่อนได้เปรียบตรงนี้ว่าไงไล่ต่อไปครับตรงนี้มีปล่อยมาแล้ว
Execute
Execute มาปิดไม่ตายครับแล้วไล่ไปถึงป้อมสองตรงนี้จะตายเองครับแล้วกลายเป็นว่าทางฝั่งของจอมมี่ได้
ตัวเอง
first blood ไปก่อนครับ โอ
คือผมว่าดีแล้วพี่หมอมคือ
้
The World ดีแล้วจริงๆกลยุทธ์ตรงนี้ตัวเองเลเวล4ก่อนด้วยคือเอาตัวเองไปกดดันเคลียร์ creep รอเลเวล4ก่อนผมคิดว่าเขาน่าจะคิดไว้อยู่แล้วว่าขอหมัดน็อก